เสือแถลง
อืม
ดีค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้หกโมงเช้านะครับหกโมงห้านาที ตอนนี้จะพาพี่เหนือ อ๋อไม่ใช่สิครับเดี๋ยวพี่เหนือจะพาไปเก็บหอยเชอรี่ในทุ่งนานะครับ บรรยากาศเช้าๆตอนนี้ก็ เย็นๆนะครับ น้ำในทุ่งนาก็ ตอนนี้ก็เต็มละ ข้าวก็เริ่มออกรวง นี่ก็คือธรรมชาติของ ต่างจังหวัดนะครับ อากาศก็จะสดชื่น ต่อทางก็จะมีวัวครับ เออ ได้ฟิลมากครับ ระยะทางจากบ้านไปทุ่งนาตรงนี้ก็น่าจะราวๆประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะครับ พี่เหนือเราก็จะมาดื่มด่ำบรรยากาศ สูดอากาศยามเช้า ฟังเสียงนกเสียงจิ้งหรีด อืม เรามาเจอหมายกันแล้วหมายแรกของเราพี่เหนือ ถึงแล้ว อันนี้ก็โดนอ่าก็มีคนเขาเก็บไปก่อนหน้านี้นะครับ
กูละกระสอบกูละกระสอบป้านี่แล้ว
อืม
ตาตาใส่ถุงเท้าคือกันเหรอ
ใส่แล้วเนาะป้องกันมันหอย ปากมันขม
อืมนี่นะครับก็จะเป็นหอย เชอรี่
สีมาสวยกันมาแต่เช้าก็นี่ก็ได้หลายแต่ก็เอาไปเหียงหลายเขา พูดมันกินดำๆอยู่นั่น โอ้น่ะมันให้มันใสก่อนโอ้ยป้าขึ้นบ่นี่ ป้าตัวนี่จับดีๆจับดีๆ หอยเห็นบ่หอย
โอ้หอย
โอ้ยตาจะจับตัวใหญ่นี่บ่หอยมันฟูเห็นบ่
โอ้ยลุกลิกลิก มันเสียวอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะ อืม
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไปทางพูนพูนทางพูนในปลาเข่าอึดอยากพูนเนี่ยไปทางพูน
พอระบายน้ำมีจังเลย
เอา
โอ้ อะไรเนี่ยเฉยๆเอ้ยจับไม่เซย ยังเอ้ยอะไรเนี่ยที่เธอเนี่ย เจอว้าไปใส่ละ นี่ไงเจอแล้วสองตัว
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
อืม
นี่ที่แล้ว
เทไปได้ฮะดูเขาดูยกที่ล่ะ เราไปจับกับผีปีศาจแล้ว ฮัลโหลไอ้นั่นจะด้วยไง
ทางนี้ทางนี้
เก็บความสนุกดีครับ
สนุกดี
อันนี้ โอ้ยเบียร์นี่
อืมหอยหอย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบผืนก็ยัง
แล้วสายอะยังว่าแอบถ่ายรูปหลาย
อืม
สายอ่ะ
ถ้าจะถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวดูสิสาย ไอ้เนี่ย